นี่ทำอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นานๆทีปุ๊บปั๊บนัดเจอ
ปุ๊บปั๊บรับโชค
มาเจอ
เปิดไฟหน่อยสิข้างหลัง
โอ้หน้าอย่างมันนะตอนนี้
เออแหละ ดูสิเรามาสาวๆที่ไหนบ้างนะคะ นี
สว่างเว่อร์
เลิกงานมาจ้าพรุ่งนี้ทำงานแต่เช้า
ใช่
อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับมาใหม่ ดูดูแต่ละคนทุกนางนะคะ วันนี้เรา
คิดถึงวิกกี้แดนนะทำไม
คือโอ้วันนี้นัดบิ๊กนัดกี้มาแล้วก็ ไม่ได้เจอกัน
แหละ
นี่สารถี ของเรา ขับรถวันนี้เราเอารถคันใหญ่มา
เห็นด้วยเหรอวะเออมันเห็นนะ
เออเก๋
อีบิ๊กดอกมากตรงจุดนี้ทำไมต้องไปอยู่กับโต๊ะตลอดเวลา
คนอ่ะ
บิ๊กต้องดูนะเพราะว่าพวกกูรอมึงเนี่ย
บิ๊ก บิ๊กบอกว่าอะไร
รอมาสองล้านแล้ว
บิ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะรีบมานั่งรถมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวแล้วนางก็ยังไม่มา
มันบอกจะนั่งมอเตอร์ไซค์มา
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีของมันนะคะ
มึงก็ว่าแปดสิบนาทีแล้วแหละรวมกันอะ
ยี่สิบนาทีของมัน อ่าอ่าอ่าดูดู เพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ
นะคะเลยนะฟังนะคะนะคะ
นอกนะคะ
นะคะ
ที่อยู่เมืองนอกและนอกเมือง
และนอกเมืองทั้งหลายที่ไม่ได้มาวันนี้
ที่ไม่ได้อยู่กับเรา
ที่ไม่ได้มาวันนี้
เราอยากให้คุณสัมผัส
แล้วอยากให้
บรรยากาศวันนี้จริง
อยากให้คุณเห็นตอนที่พลอยเลี้ยวรถ
คือรถอะไรวะ
ลำบากขนาดไหน
อ๋อ
ในการเลี้ยวรถคันนี้
วันนี้เอาคันใหญ่มา มีคนขับได้คนเดียวและอ้อทริปนี้ค่ะ no แอลกอฮอล์ตลอดทริปเลย
เรากินอะไรรู้ไหมคะ
น้ำส้มค่ะ
และ
น้ำเปล่า เท่านั้น มีแค่นั้นจริงๆ ไม่มีเหล้า เพราะว่าเราเป็นคน ปริมณฑลแต่ไม่ใช่กรุงเทพที่ว่าต้องเลือกตั้ง
ทำงาน
กูเลือก
เออ
ๆฉันเลือก
กูไม่ต้องเลือกกับอีพลอยสองคน
ฉันเลือกนะคะแต่ว่าฉันก็ไม่ดื่ม
มึง ไม่ไม่เอาส่วนรวมเลยนะเอาส่วนตัว
เออ
แต่ได้ข่าวว่าพลอยแอบจีบเอ้ย มีเดียแอบจีบเสมอน้องไปนะ
จิบไปนิดเดียวเพราะอะไรหกร้อยกูขอจิบนิดนึงอีเหี้ย
ไม่แล้วยังไม่ได้กินด้วย
ไม่ กูอยากจะไลน์ไปบอกว่าใส่ห่อกลับบ้านได้ไหม
ถ้ามีถุงนี่ใส่ถุงมาแล้วนะ
พอกูเซียดมากน้ำลายกูไหลมากไม่เคยของแบบว่า
กูกะจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ขอขอยกออกไปหน้าร้านได้ป่ะ
มันมาแล้ว
ไม่แล้วคือสรานีเหวี่ยงมากคือชีอยากแดกบอลตั้งแต่อะไรรู้ปะเซเว่นตรงไหนรู้ปะมอเตอร์เวย์
ไม่ กูอยากกินด้วยอารมณ์แบบถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องไอ้เหี้ยนั่นอยู่นะกูเดินเข้าไปแบบ
ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนอีกแล้ว
จะวิ่งแบบไม่ทันเลยอะค่ะ
คอยปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝนน้ำวันถามว่าฝนเอาน้ำอะไรปะมึงเอาสเมอร์นอฟให้กูหน่อยมีแต่ไอ้น้ำมาให้กูจะเอาแอปเปิ้ลแล้วตะโกนมามึงไกลมากในเซเว่นและใหญ่มาก
ไกลมากจะเอา
อันนี้ต้องจุดพักรถป่ะ
ต้องจุดพักรถถูกต้อง
จุดพักรถค่ะคือฝนก็อ้าว
อ้าว เรียบร้อยไอโฟน
พับกู พับพับพับ
พับกู
อันนี้นะคะ
เห็นปะมันมีชีวิตนะ
คนนี้ค่ะ
ตามฉันเขามีชีวิตอะไรพลอยเลี้ยวรถ
รวย คนนี้คนนี้ดูดูคนนี้สวยและรวยมาก ทุกอย่างกระจัดกระจายหล่นออกมาหมดเลย
น้องพับค่ะน้องพับที่มีชีวิต
ห่วงแค่พับอันเดียวที่เพื่อนเหยียบเต็มตีนไปแล้วอะค่ะ อันนี้คือเพื่อนเหยียบเต็มตีนไปแล้วก็
อีบิ๊ก
ใช่
ยัง
มึงอีบิ๊กอีบิ๊กไลน์มาถามว่าไปไหนกันต่อกลับบ้านนอนไงบิ๊ก
ใช่ กลับบ้านค่ะ
ค่ะก็บิ๊กคะตอบให้กลับบ้านนอนค่ะ
คือ ถ้าเกิดพลอยจะเลี้ยวรถพลอยต้องเลี้ยวเบาๆนิดนึงเพราะไอโฟนกูร่วงหลายรอบ
พลอยอันนี้รับทราบนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับกรุงเทพกัน เรามากันตั้งแต่สองทุ่มถึงที่นี่ห้าทุ่ม ไม่รู้ว่าขับรถจากนี่ไปเชียงใหม่หรือขับรถจาก กรุงเทพมาพัทยาขับแม่งสี่ห้าชั่วโมงขับแว่งวนอยู่อย่างนั้นอะ แล้วกว่าเราจะได้ลงตัวที่ร้านสปชร้านแรกก็ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง กินเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งตีสองแล้วก็ไปจบด้วยที่นัวเข้าไปได้ประมาณยี่สิบนาทีค่ะสั่ง
เจอนัวจริงๆค่ะ
Smirnoff ไป สั่ง Smirnoff ไปเจอนัว
เจอนัวจริง
เจอนัวจริงๆค่ะ
สมชื่อค่ะต่างชาติมานัวค่ะกลับเลยจ้าระหว่างกลับทยอยกลับกันแล้วเป็นยังไงคะเพื่อนๆทิ้งกูอยู่ข้างในค่ะ
กูบอกแล้วมึงเดินตามไม่เดินตาม
ระหว่างที่กำลังจะเดินกลับ ระหว่างที่
กูบอกว่าให้ทยอย
ระหว่างที่กำลังจะเดินกลับจ้าเด็กเสิร์ฟที่สั่ง Smirnoff ไปยกสวนนาวเข้ามาเลยจ้ากูจ่ายหกร้อยแดกไปสองจิบ แล้วกูก็ต้องออกมา
สวยและรวยมากจริงๆขอเน้นย้ำ
อ่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทริปหน้าไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะพลอย บ๊ายบายเจอกันกรุงเทพจ้า
พลอยจะยืนขับ เดี๋ยวพลอยยืนขับนะจ๊ะ
เดี๋ยวยืม